เลิกงานแล้วค่ะวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะคะโย <Yo. S 1> น่ารักจังเลยค่ะน่ารักจังเลยนะคะน่ารักมากเลยค่ะเวียนมึงหนีน่ารักจังเลยนะคะเ <c oughs> วียนมึงค่ะหน,นีบักงอง <c oughs> วันนี้วันนี้เร็ว <c oughs> มาแล้วครับ <c oughs> น่ารักเลยค่ะเรางรืเบีเลยคร <c oughs> หนูจะมากันซีนเขาค่ะหนู <c oughs> ยังไม่ได้หอมแก้มเลยวันนี้น่ะโอ้โหกลัวเมึงกูหอมดากหมาดีกว่าค่ะที่ต้องสุดใช่ไหมเบีดไปอ้อมทางนี้เร็วคนกันซีเรามาห้องหนี่หงนี่รู้อยู่นีเดือบิดวันนี้พ่อเอาขึ้นรถรุ่งคว้าพี่อีกับรถไล่พี่ตีกับรถไลครับรถกระบะค่ะ อแม่มาทำมผมเดีนอนขึ้นรถค่ะรถพ่อจะออกแล้วค่ะนี่โชเฟอร์คนขับรถมาเรียกคุณหนูขึ้นรถที่นี่หนีสวัสด <c oughs> ี <c oughs> รครับโอ้ยนี่นะคะน, <c oughs> นี่ค่ะ เจรกัก่อนนะคะเอาคือบอลังไปทั oh. ้งหลังมุงจะมานั่งพีไม่ต้องมาบางล้ม่น่นี่เออเออไหนเฮียอยู่เป็หัวผนสินย่หวสวานตีเ้หนาวเลอเลิศเลเริ่มแล้วค่ะเริ่มนัดดีแล้วค่ะโอ้เขาเป็นเร่จะไปทิมเตมเดี๋ยวให้ไปด้วยนะจะไปไหนอันนี้ล้วจะไปตัดลง ไม่อันนี้ไม่ตัดเอาเลยโอเคนะต้องมาใน,นนี่เฮ้ย <c oughs> ซูมนะคะระ <Okay. S 1> บบซูมนะคะ <c oughs> iPhone สิบสามนะคะซูมนะคะซูมแบบว่าเดืตาเลยนะครับนนี้นะคะ ซูมมา่ะโอ้ยหนูหนูอะไรนี่ของกินแดงเร่จะไปโชว์นะคะหนูหนูใครซูมนะคะซูมคะ่ะภาษี่ปุ่นพูดถเอาซูมแม่กระหูต้อนสิบสามเปนซูมเลยค,ค่กะกันเลยไม่เชื่อทำไมเอาใหม่นะคะน้องคะน้องจะสกปรกด้วยนะคะน้องอย่าเป็นกุยๆนะคะชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรนะคะ ชื่อเกาหลีชื่ออะไรนะคะชื่ออย่างแม่เดี๋ยวีจะตั้งให้นะคะชื่อย่งยองยองกุยค่ะนี่ค่ะน้องนะคะเสื้อน้องไม่ได้ซักตั้งแต่วันที่สิบสี่นะคะเสื้อขาตัวนี้ค่ะน้องใส่ประจําน้องชอบมากค่ะน้องจะมีอ่าผ้าตุกตาอนรกตัวหนึ่งนะครับตัวตุกตาประจำใจอยู่ใส่ตุกตาตัวนี้เลยนี่คะแล้วเราจะเราจะอ่านเอาเอาเต้าไว้แค่ไหนเราจะไปหาน้องอะไรนะคะ ที่เจอก็หามเลโอ้ยกูลงนี่นะคะเจอแล้วยัง รถระดับพิธีกรสิบล้านยี่สิบล้านนะคะรดพิธีกรหลักล้านนะคะมาลวส่วนตัวค่ะจะพูดดากอนไอจิมไพวันเนีพิธีกรนะคะไปกับแฟนนะคะโมเมนแฟนใครอ่ะโมเมนแฟนกับผัวค่ะว้าวแล้วคนที่เป็นครูหรอคะคนที่เป็นครูก็ผอใหญ่คนนี้ผอน้อยหลังสุดก็คือน้อยลงมาอีกค่ะสีนี่ก็ขึ้นน้อยน้อยลงมาอีกเรื่อยๆค่ะคนข้างหลังจองได้ไหมอ่ะออยาดูกอยาดูออยา อายาพี่สีฟังนิดเท่าไหร่อ่ะอายา,า,ยาหนูต้องอย่างงี้ทีอายาบ <c oughs> อยไอ้เทียวออกไปบอบอไอเทียวมานั่นออกแต่ลูกนี่นะคะรถครอบครัวะครันราคาสายเล้าพี่น้องครับนี่คราเข้ามาส่วนตัวนะคะนีร่รถแบบแบบว่าคล่องแคล่วไปไวมาไวนะคะับหกสองแปดเด้งมาสิมาพี่น้องต่ำแห้งๆบบว่าวน,นี่ยนี่คะ่ะ พี่น้องคะติดตามได้เห็นะช่องทู่หมูบด้วยค่ะเลขออกตัวนี้นะคะหกสองแปดนะคะใครไม่ดูใครไม่ชมถือว่าสลัดสิธิ์นะคะไม่ใกล้ใช่ไหมคะดูชัดๆเลยนะคะหกสองแปดปีใหม่ใครอยากรวยซื้อเอาเลยนะคะสิบระคาจับ GPT ก็ก็จะติ้งงอยิ่งนองกินงงอ กิงน่งิงน่องน,น,นะครับไม้สอไหายโปรดสีไม้รานะคาบ๊ายบายค่ะเอาไว้แค่นี้นะคะเดินทางปลอดภัยนะครับพี่เม็กราค,คะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายคนข้างหลังนะคะบ๊ายบายค่ะ,คะ,คะไม่จะเสนอหน้าค่ะข้างหลังค่ะบ๊ายบายนะครับจะหอมมีแฟนเหรอจําไม่เอา